สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าตัวละครหญิงตัวไหน สวยที่สุดในเรื่องดาบพิฆาตอสูร วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ ตัวละครในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเรียกได้เลยนะคะว่ามีเอกลักษณ์สุดๆ ตัวละครฝั่งผู้ชายก็หล่อกระชากใจ ส่วนฝั่งผู้หญิงที่เราจะมาทำคลิปกันในวันนี้ ก็สวยซะจนลืมไม่ลง ถ้าจะให้เทียบกันตามทางกายภาพ ต้องบอกว่าไม่มีใครเกินใครค่ะ สวยกันคนละแนว แบบที่ว่าแยกไม่ได้เลยค่ะว่าใครสวยกว่าใคร ในวันนี้การวัดความสวยพี่นิกจะตัดสินจากอันดับผลโหวตตัวละครหญิงสุดสวย ที่ชาวญี่ปุ่นประเทศต้นกำเนิดเขาได้โหวตกันไว้ค่ะ อันดับที่ สิบ โคยุกิ หญิงสาวที่มีดวงตารูปดอกไม้ และเครื่องประดับผมหิมะ หลายคนในที่นี้คงจะงงกันใช่ไหมล่ะคะว่าอะไรอะไรเธอคนนี้คือใครกันนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่อ่านมังงะมาแล้วก็คงจะรู้ดีนะคะ ว่าตัวละครนี้เธอคือภรรยาของอากาสะอสูรข้างขึ้นที่ สาม ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะโผล่มาไม่มากในมังงะ แต่ความสวยของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆ จนทำให้ติดอันดับ สิบ ตัวละครหญิงที่สวยที่สุดมาได้ค่ะ ด้วยการที่โผล่มาเพียงไม่กี่หน้าเองค่ะ โดยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่น เกี่ยวกับตัวโคโยกิก็เป็นแนวๆที่ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนน้อมมากๆ และเสน่ห์ของเธอเนี่ยอยู่ที่ดวงตาและบุคลิกร่างกายที่ดูสุภาพเรียบร้อย ด้วยเหตุผลนี้เธอจึงคว้าอันดับที่ สิบ มาได้ค่ะ อันดับที่ เก้า โคโตฮะ หรือแม่ของอิโนสุเกะ ไอหมูป่าบ้าพลังนั่นเองค่ะ โดยรูปร่างหน้าตาของเธอเองเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ มีผมสีดำเงางามและในตาสีเขียว ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าอิโนสุเกะมีหน้าตาที่สวยเหมือนผู้หญิงเนี่ยได้มาจากใคร เรียกได้ว่าได้แม่มาเต็มๆค่ะ โดยโคโตฮะ เธอจะโผล่มาในช่วงย้อนอดีตของอิโนสุเกะค่ะ ซึ่งโผล่มาไม่กี่หน้าเหมือนกันกับอันดับที่แล้ว แต่ก็คว้าอันดับที่ เก้า มาได้แบบไร้ข้อกังขาค่ะ โดยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับโคโตฮะ ก็จะมาในแนวที่ว่า ถึงแม้ว่าโคโตฮะ เธอจะมีชีวิตที่เลวร้าย แต่เธอก็เลี้ยงลูกด้วยความอ่อนโยน แถมเธอยังเป็นผู้หญิงที่สวยและร้องเพลงเพราะมากๆ ถึงขนาดที่ว่าอสูรระดับจันทราข้างขึ้น ก็ไม่กินเธอเพราะข้อดีจุดๆนี้ของเธอค่ะ อันดับที่ แปด อา โอ อิ จากแม่หลัว เราก็มาต่อกับลูกสะใภ้กันเลยทีเดียวค่ะ อา โอ อิ สาวน้อยสุดน่ารัก ผู้มาพร้อมกับทรงผม twintail สีดำ ในตาสีน้ำเงิน อา โอ อิ เธอก็มักจะโผล่มาในช่วงที่ต้องดูแลคนป่วย และทำเรื่องงานบ้านจิปาถะมากมาย ในคฤหาสน์ผีเสื้อค่ะ โดยเหตุผลที่ชาวญี่ปุ่นโหวตให้ อา โอ อิ ได้อันดับนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่พี่นิกไปไล่อ่านมา ก็จะมีความเห็นแนวๆที่ว่า เธอคือผู้หญิงที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ แถมถึงแม้เธอจะชอบปรากฏตัวออกมา พร้อมๆกับตัวเอกของเรื่อง เธอก็ไม่ถูกความโดดเด่นของตัวเอกบดบังไปค่ะ กลับกัน เธอกลับมีความโดดเด่นที่เกือบจะเท่าตัวหลักเลยก็ว่าได้ค่ะ อันดับที่เจ็ดคุณทามโยะอสูรผู้หญิงผมดำยาวที่มักจะมัดเก็บไว้อย่างสุภาพเรียบร้อยและดวงตาสีม่วงจางๆช่วงที่เธอปรากฏตัวออกมาครั้งแรกทุกคนคงจะไม่มีข้อกังขาถึงความสวยของเธอกันใช่ไหมคะเพราะหน้าตาและส่วนทรงองค์เอวของคุณทามโยะเนี่ยช่างมีเสน่ห์น่าค้นหาแบบสุดๆค่ะส่วนความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะพูดถึงคุณทามโยะในทางที่ว่าเธอเป็นคนที่อันตรายแต่สวยงามเปรียบกับดอกกุหลาบที่สวยงามแต่มีหนามแหลมคมและเธอเป็นคนที่ดูอ่อนโยนถึงแม้ดวงตาของเธอจะเศร้าๆเล็กน้อยแต่ก็น่าค้นหามากๆนี่สินะที่เขาเรียกว่าเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ อันดับที่หกโคโจคานาเอะอดีตเสาหลักบุปผาเธอเป็นพี่สาวของชิโนบุค่ะรูปร่างหน้าตาของเธอต้องเรียกได้ว่าสวยกระชากใจมากๆเลยค่ะมาพร้อมกับผมยาวสีดำเงางามและนิสัยร่าเริงมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอค่ะถึงแม้ว่าเธอจะโผล่มาให้เราได้เห็นน้อยมากๆแต่ความสวยของเธอก็ดันเธอขึ้นมาอยู่ที่อันดับหกค่ะมาว่ากันต่อถึงความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันต่อค่ะความคิดเห็นก็จะมาแนวๆที่ว่าอยากมีพี่สาวสุดสวยแบบนี้จังเลยพี่สาวที่มอบความกล้าให้กับเราและล่าเริงแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาถ้าได้อยู่ใกล้ๆคนแบบนี้เราคงสนุกมากๆแน่ อันดับที่ห้ามาโคโมะสาวน้อยผมสั้นสุดโลลิในตาสีเขียวมรกตถึงแม้ว่าเราจะเห็นเธอแค่ช่วงที่พระเอกฝึกฝนแต่แค่นั้นก็เพียงพอกับอันดับนี้แล้วค่ะเพราะเธอช่างเป็นคนที่น่ารักมากๆแถมยังใจเย็นคอยอธิบายอะไรที่ยากๆให้เราได้เข้าใจง่ายๆอีกค่ะโดยส่วนใหญ่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่โหวตให้เธอจนขึ้นมาเป็นอันดับห้าก็จะมาราวๆที่ว่าเธอเป็นเด็กน่ารักมากๆน่ารักเกินกว่าที่จะโดนฉีกแขนฉีกขาเสียชีวิตค่ะและอยากให้เธอมีบทมากกว่านี้อีกบทของเธอมันน้อยเกินไป อันดับที่สี่คันโรจิมิซุริเสาหลักความรักที่ลุคคาวาอี้สุดๆค่ะมาพร้อมกับผมเปลียยาวสีชมพูปลายผมมีสีเขียวอ่อนดวงตาเองก็มีสีเขียวอ่อนเช่นกันค่ะความน่ารักของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าได้ใจผู้ชายไปครึ่งค่อนประเทศไม่สิครึ่งค่อนโลกต่างหากค่ะทุกคนที่เห็นเธอแล้วต้องร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคาวาอี้สุดๆด้วยหน้าตาที่สดใสบวกกับนิสัยที่ร่าเริงและนึกถึงหัวอกคนอื่นอยู่เสมอแถมเธอยังเป็นผู้หญิงที่กินจุมากๆการที่ผู้หญิงกินจุเนี่ยถ้าเราดูในอนิเมะหลายๆเรื่องก็จะรู้นะคะว่ามันคือเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างเลยก็ว่าได้ค่ะทั้งๆที่กินจุขนาดนี้แต่ไม่อ้วนซะงั้นพี่นิกละอิจฉาในจุดๆนี้จริงๆค่ะโดยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเธอก็จะประมาณว่าเธอมีรอยยิ้มที่ร่าเริงมากๆและตอนที่เธอกำลังกินอยู่แก้มของเธอก็น่าหยิกซะเหลือเกินค่ะ อันดับที่สาม คานาโอะสาวสวยใบหน้าเย็นชาที่มีเสน่ห์น่าค้นหามากๆค่ะมาพร้อมกับผมสีดำในตาสีม่วงและช่วงที่ปรากฏตัวออกมาทุกคนจะรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณเลยนะคะว่านี่มันนางเอกชัดๆและเสน่ห์ของเธอคือความสุขุมเยือกเย็นนี่แหละค่ะมองดูเผินๆเราก็คงจะไม่รู้เลยค่ะว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่เพราะเธอเป็นคนที่นิ่งมากๆมาพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆที่น่าค้นหาสุดๆและในช่วงที่เธอโกรธเนี่ยก็ดูหลอนแปลกๆซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ของเธออีกเหมือนกันค่ะความคิดเห็นของชาวแดนอาทิตย์อุทัยที่โหวตให้เธอก็จะมีประมาณว่าทรงผมที่มีเครื่องประดับผีเสื้อติดอยู่ของเธอดูเข้ากับเธอมากๆอีกทั้งเธอยังเป็นสาวสวยที่มาพร้อมกับความสตรองแล้วก็ชอบในพัฒนาการด้านจิตใจของเธอที่เราจะได้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ อันดับที่สอง ชิโนบุ เสาหลักแมลงที่มีรูปร่างหน้าตา character ที่ดูดีสุดๆโดยลักษณะเด่นๆของเธอก็จะมีผมสีดำในตาสีม่วงมาพร้อมกับเสื้อคลุมลายผีเสื้อที่ต้องยอมรับเลยว่าสีสวยสุดๆความสวยของเธอเรียกได้ว่าอยู่อันดับต้นๆของเรื่องอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะแถมเธอยังเป็นคนที่ฉลาดที่จะใช้คำพูดถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่พูดจากวนประสาทมากๆแต่มันก็เป็นจุดเด่นของเธอที่ทำให้หนุ่มๆหลายคนต้องหลงรักค่ะมาพร้อมกับรอยยิ้มร่าเริงและน้ำเสียงที่นิยามได้แค่ว่าพี่สาวสุดๆเรามาว่ากันถึงความคิดเห็นของชาวประดิบกันค่ะว่าทำไมถึงโหวตให้เธอจนได้อันดับที่สองกันค่ะคำนิยามของคำว่าสง่างามเนี่ยต้องยกให้เธอจริงๆแล้วเวลาที่เธอต่อสู้และมีผีเสื้อออกมารอบๆตัวเธอเนี่ยเหมือนกำลังร่ายรำอยู่บนเวทีโชว์ในงานเทศกาลอยู่เลยแถมทัศนคติของเธอก็ทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากๆ ก่อนจะไปถึงอันดับที่หนึ่งใครดูมาถึงจุดจุดนี้บ้างคะช่วยบอกพี่นิกด้วยนะเดี๋ยวจะรีบไปกดหัวใจให้เลยและถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งทีให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ อันดับที่หนึ่งเนซึโกะเรียกได้ว่าไม่ต้องสงสัยกันเลยนะคะเพราะเนซึโกะเนี่ยเธอคือตัวละครหญิงยอดนิยมเลยก็ว่าได้ค่ะโดยลักษณะของเธอก็จะเป็นผู้หญิงสุดน่ารักที่มีดวงตาสีชมพูใบหน้าและรอยยิ้มก็ดูอ่อนโยนและหวานมากๆถ้าใครเห็นเธอขี้เหร่เนี่ยคงตาถั่วแล้วค่ะมาพร้อมกับกิโมโนสีชมพูที่เข้ากับเธอและยิ่งทำให้เธอดูดีแบบไม่มีใครกล้าเถียงนิสัยก็ดีดีขนาดที่ว่าซาเนมิยังเอ็นดูนิยามสำหรับตัวเธอก็คงจะเป็นน้องสาวแห่งชาติเลยก็ว่าได้ค่ะมาดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่มีต่อเธอกันค่ะโดยส่วนใหญ่ก็อยากจะได้เธอมาเป็นน้องสาวกันค่ะการที่ได้คนแบบเนซุโกะมาเป็นน้องสาวก็คงจะมีความเบิกบานไม่ใช่น้อยแค่มองหน้าเธอก็คงจะหายเหนื่อยจากการทำงานแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะโหวตให้ใคร รักใครชอบใครก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ส่วนใครที่ดูจนถึงตอนนี้ พี่นิกก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นิกต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ